ยืนยันแล้ว Xiaomi 13 Series เปิดตัววันที่ 11 ธันวาคมนี้ เผยตัวเครื่องมาพร้อมกล้อง Leica ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 มีชาร์จไว 120 วัตต์ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้ประกาศวันเปิดตัวของ Xiaomi 13 Series ออกมาแล้วครับ โดย Xiaomi จะเปิดตัว Xiaomi 13 Series ในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ ที่จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Xiaomi 13 และ Xiaomi 13 Pro พร้อมยังได้ปล่อยภาพดีไซน์ตัวเครื่อง รวมถึงฟีเจอร์เด่นออกมาเพิ่มเติมด้วยครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi 13 Series มีจุดเด่นที่การถ่ายภาพจากความร่วมมือกับทาง Leica พร้อมปรับดีไซน์ใหม่ มีบอดี้ที่ใช้หนังสังเคราะห์พรีเมียมกว่าเดิม ซึ่งจุดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่าง 2 รุ่นนี้ก็คือ Xiaomi 13 จะมีหน้าจอแบบเรียบปกติ ส่วน Xiaomi 13 Pro จะมีการลงขอบโค้งทั้ง 2 ด้าน และฝาหลังมีความโค้งกว่ากัน โดยมีข้อมูลตามนี้ครับ เริ่มที่รุ่น Xiaomi 13 มีหน้าจอ E6 AMOLED ขนาด 6.36 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 บนระบบปฏิบัติการ MIUI 14 ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 800 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์ IR Blaster พร้อมมอเตอร์ X-axis Linear มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 มีทั้งหมด 4 สีคือ สีฟ้าหนังสังเคราะห์ สีดำ สีขาว และสีเขียว ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ และระบบชาร์จไร้สาย 50 วัตต์อีกด้วยครับ ต่อกันที่รุ่น Xiaomi 13 Pro มีหน้าจอขอบโค้งทั้ง 2 ด้าน E6 AMOLED ขนาด 6.73 นิ้ว คมชัดระดับ 2K รองรับค่า refresh rate 120 Hz และเทคโนโลยี High Frequency PWM Dimming ความถี่สูงสุดถึง 1,920 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 บนระบบปฏิบัติการ MIUI 14 ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 989 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung JN1 กล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung JN1 มีเซ็นเซอร์ IR Blaster พร้อมมอเตอร์ X-axis Linear มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 มีทั้งหมด 4 สีคือ สีฟ้าหนังสังเคราะห์ สีดำ สีขาว และสีเขียว ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,820 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 120 วัตต์ และระบบชาร์จไร้สาย 50 วัตต์อีกด้วยครับ ข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เราคงต้องรอตอนเปิดตัวกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ